Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again?
สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรทุกท่านสบายดีพี่น้องฝั่งลาวนะครับสวัสดีคนไทยที่อยู่ทุกมุมโลก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าเราปลูกผักยังไงจะให้มีเทคนิคที่ขั้นเทพกว่าคนอื่นนะครับ ไอ้ที่ผมว่าอย่างนี้มันต้องเด็ดแน่นอนครับว่าจะทำยังไง โดยปกติแล้วถ้าอย่างเช่นเราปลูกต้นหอมเนี่ยเราก็จะได้แต่ต้นหอมเราปลูกผักชีเราก็จะมีแค่ได้แค่ผักชีนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับที่จะแนะนำนะครับเทคนิคที่ล้ำสุดๆเลยนะครับ คุณอาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน คือการทำแบบนี้เนี่ยมัน จะทำให้คุณ ได้ผลผลิตที่แตกต่างจากคนอื่นแน่นอนครับ เดี๋ยวผมเอามาทำคือผมจะเอามาให้ดูนะครับเป็นไอเดียนะครับสำหรับท่านที่เริ่มจะปลูกผักเริ่มจะพอจะมีฝีมือบ้างอยู่แล้วนะครับ ขอแนะนำนะครับอยากให้ ท่านลองเอาไปทำแบบนี้ดูนะครับ ว่ามันดีขนาดไหนอย่างเช่นนะครับเนี่ยเรา ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับคือเรา ปลูกผักชีนะครับ โดยปกติแล้วเราก็จะหว่านแต่ผักชีอย่างเดียวนะครับวันนี้ผมขอแนะนำนะครับให้ ท่านลองซื้อเม็ดตั้งโอตั้งฉ่ายเนี่ยลองมาหว่านดูนะครับ ก็วิธีหว่านก็คือนะครับเราหว่านผักชีไปแล้วนะครับสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ10วันเนี่ยครับเราค่อยซื้อเม็ดตั้งโอเนี่ยมาหว่านซ้ำอีกนะครับผลผลิตมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยครับผมเป็นไงบ้างครับ ในกรณีที่การดูแลอย่างเงี้ยนะครับมันก็ดูแลปกติเหมือนกับเราดูแลผักชีทุกอย่างนะครับใส่ปุ๋ยรดน้ำ ตามปกตินะครับพอผักชีมันเริ่มโตเราก็ถอนไปขายนะครับแล้วเราก็รดน้ำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเราก็จะเหลือตั้งโอนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะให้ดูนะครับอันนี้ก็คือการปลูกคะน้านะครับปลูกคะน้านะครับ เขาก็หว่านเม็ดตั้งโอใส่นะครับเป็นไงบ้างครับเห็นไหมครับ ถ้าคะน้าแพงเราก็ได้คะน้า ถ้าตั้งโอแพงเราก็ได้ตั้งโอด้วยนะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับลองเอาไปทำดูนะครับเนี่ยเป็นไงบ้างเทคนิคของผมเนี่ยล้ำไหมครับ ต่อไปเป็นเทคนิคที่3นะครับท่านเห็นผักชีแปลงนี้ไหมครับเนี่ยผักชีนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับอันนี้มี ผักชีลาวด้วยครับ เป็นไงบ้างครับถ้าเราปลูกผักชีอย่างเดียวมันก็ได้แค่ผักชีแต่ถ้าเราปลูกผักชีแล้วเราหว่านผักชีลาวใส่ด้วยมันก็จะได้ผลผลิต2อย่างนะครับ แต่อันดับสุดท้ายนะครับผมมีเทคนิคขั้นเทพอีกอย่างหนึ่งให้ท่านเอาลองเอาไปคิดดูนะครับ ก็อย่างในกรณีนี้นะครับถ้าเราปลูกผักชีแล้วเราหว่าน ผักชีลาวใส่ด้วยเนี่ย ระหว่างที่ท่านรอให้ผักชีมันโตเนี่ยผมอยากให้ทุกคนลองทำแบบนี้ดูนะครับ ไปสั่งต้นเบี้ยพริกนะครับ ต้นพริกหยวกก็ได้พริกยำก็ได้พริก super hot ก็ได้นะครับ มาเตรียมไว้รอเลยนะครับ พอเบี้ยต้นกล้าของพริกต่างๆเนี่ยที่มันพร้อมที่จะปลูกแล้วเนี่ยเราก็มาดึงเชือกนะครับ ดึงเชือกให้มันตรงเว้นระยะห่างให้มันเหมาะสมนะครับเราก็เสียบต้นพริกลงไป แล้วเราก็รดน้ำปกติเราโดยที่เราไม่ต้องไปไถร่องอะไรต่างๆใหม่เลยนะครับ นี่เป็นเทคนิคขั้นเทพนะครับ แปลงหนึ่งได้ถึง 3 อย่างนะครับ ท่านลองเอาไปทำดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่เทคนิคใหม่อะไรนะครับ มีคนทำมาเยอะแล้วเพียงแต่ว่าบางคนนะอาจจะยังคาดไม่ถึงนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ไถครั้งหนึ่งปกฟางครั้งหนึ่งปุ๋ยที่ค้างคาอยู่บนดินก็จะได้ใช้ประโยชน์สูงสุด ส่วนยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆ ก็ใช้ตัวเดิม อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองเอาไปทำดูนะครับ แล้วท่านจะรู้สึกว่ามันดีจริงๆ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมเดี๋ยวผมจะมีเทคนิคอะไรแปลกๆใหม่ๆ เอามานำเสนอเพื่อนๆ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ